อีก
เคยขับรถคันใหม่บ่
ก็ยังนำกูมาอยู่ บ้านสวนเราเห็นไหม มีสระ โอ้ น่ะ สระนั้นมีปลาด้วยนะ มีกกกล้วยพร้อม
เอ้ย เอ้ย เคยขับรถปิกอัพใหม่บ่ เคยขับรถปิกอัพใหม่บ่
อิหยังของมันวะ ขับรถปิกอัพใหม่แล้วมันเป็นหยังล่ะ โอ้ คนสมัยนี้เนาะ ไปฮอดอันบ้านสวนก็ยังพ้อคนขี้อวดขี้อ้างอยู่เนาะ รถอิหยัง รถใหม่ รถใหม่ เฮ้ย กินกาแฟดีกว่า อัน ให้ค่ะ กาแฟแหน่เด้อ แก้วหนึ่ง เอาเข้มๆ เฮ้ย งึดหลาย เฮ้ย แต่มันอวด แต่มันอ้าง ได้ชาเขียว
เอ้ย
กาแฟ
เคยขับรถปิกอัพคันใหม่บ่
อิหยังอีก
เคยขับรถคันใหม่บ่
นี่ก็ยังนำกูมาอยู่ โอ้ อวดอ้างคักมาก กูมาฮอดร้านกาแฟก็ยังถามอยู่หั่นล่ะ มาอีกแล้ว
เคยขับบ่ รถคันใหม่ เคยขับบ่
โอ้ อิหยังของมันวะ บักอันนี้กวนตีนกูแล้ว อันนี้นักเลงแหละ นักเลงแหละ นักเลงแหละ เอากูละ เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขับรถใหม่บ่ ขับรถใหม่บ่ อิหยังของมัน อ้อแอ้ อ้อแอ้ อีหลีว่ะ อยากอวดร่ำอวดรวย ไปไกลปานใดก็มาอวด นั่น มันมาอีกแล้วนะ
เบรกอยู่ไส เบรก เบรก
อะ
เบรก เจ้าฮู้บ่เบรกอยู่ไส
เบรกอยู่ไส
เบรก เบรกจังได
ข้อยก็บ่เคยขี่ ข้อยบ่รู้บ่ อ้าย ขี่ไปอีกจักหน่อยน้ำมันเบิดก็ โอ๊ย หาของ กูก็ว่ามันเอาอวดกู บ่ได้ถามหาเบรก <laughs> ก็บ่เคยขี่กันนั่นแหล้ว
เมนูคลายร้อนวันนี้เสนอ
เทเลย เทเลย เธอ เธอ
อิหยัง
มานี่นะ
อิหยัง
อากาศมันร้อนแหม จักยามหนาวจังใดบุ อยากกินอีหยังที่มันแบบคลายร้อนแหม เมนูคลายร้อน
คลายร้อนก็น้ำ
แม่น
น้ำเย็น
บ่ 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 บ่เอาไอติม บ่เอาน้ำเย็น เอาแบบเป็นเมนูอาหาร
เป็นอาหารคลายร้อนได้
เออ แม่น เป็นอาหารคลายร้อนได้
ไอติมก็บ่กิน
สดชื่น
ไอติมก็บ่กิน
บ่ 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 แบบอยากได้เป็นอาหาร
น้ำเย็นๆก็บ่กิน
ของกินเล่นบ่เอา น้ำเย็นๆบ่เอา
ก็คือกินได้เลย
กินได้
กินกับข้าวไปพร้อมเลย
แม่น จบ อิ่มพร้อม จบ จบในคาบเดียวเลย
คาบเดียวเลย
เออ คลายร้อนพร้อม เย็นชื่นใจไปซะนะ
ได้ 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 ถ่าคราวหนึ่ง ถ่าคราวหนึ่ง ถ่าคราวหนึ่ง
เยี่ยม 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 เยี่ยม
เอา มาแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้ เสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว
โอ้ โอ้ เมนูตำบ่
เมนูตำ
อย่างว่าสดชื่น สดชื่นวะ โอ้ย เทเลย เทเลย
กล้องเขา เปิดกล้องเขา
เออ
เมนูคลายร้อนวันนี้เสนอ
เทเลย เทเลย
ตำน้ำแข็ง อิหยัง ไข่ฮ้อน เอานี่ นี่แม่
ตำน้ำแข็ง
เออ ไข่ฮ้อน
เอามาเว้าข่อยงึดแท้บัดนี้
ปั่นข้าวมา มา มา ลง มา ลง
กินได้เหรอ กินได้แล้วสาว
เอาก็กินแล้วเด้เมื่อกี้นี่เด้
กินบ่ได้เนาะ เตอเนาะ มันบ่แม่นเมนู
กะไข่ฮ้อน
มันอหย่างที่มันกินแล้วมันสดชื่น แบบตำผลไม้อหย่างก็ว่าไปแหม
ตำสดชื่นนี่นะ
ตำน้ำแข็งเย็นจั๊วะเลย
เออ กินบ่กิน
ซื่นกระหม่องเลย
เออ มา
แม่งบัดนี้
กินอยู่ติ
มันสิได้กินตัว
เออ เอา จับผู้ละก้อนบัดนี้ นะ
ข่อยว่าเจ้าบ่ต้องใส่ปลาแดกเด้อ ขนาดเด้อ
มาจับผู้ละก้อน
มือเจ้าลุย มันก็เข้มแล้ว
จับ จับ ชนนะ
ชนบ่
ไข่ฮ้อนจนกูหนาวตอนนี้
เย็นชื่นใจ ว้าว